นี่จานสไลด์สมใจนึกนะครับ ดูตัวนี้นะครับ นี่เป็นจานนะครับ ดูเสียงจานนะครับ ลูกดิ้น ถ้าเราเล่นงาน3เม็ดจะสาธิตงาน3เม็ดให้ดูตัวนี้ตัวใหม่ เล่นหน้าสี่ได้นะครับ หน้าลายได้นะครับ เราจะสั่ง6นะครับ สั่ง6สั่งให้6มาครับ ขอครอบฝา เนี่ย6มาครับ สั่งให้5ครับ สั่งให้5นะครับ5มานะครับ ถ้าสั่งให้5สั่ง4นะครับ เดี๋ยวสั่ง4ให้ดูนะครับ เล่นต่อได้เลยนะครับ สั่ง4นะครับ ลูกค้างงนะครับตัวนี้ เพิ่งออกใหม่4ครับ ถ้าเกิดไม่ได้เล่นจานอุดนะครับเราก็เอา ถ้าเล่นจานอุดตูดเนี่ยลงไปเลย3เม็ด เพราะเสียงมันได้อยู่ ถ้าเกิดไม่เล่นจานอุดก็ ลง2เม็ดพอตัวนี้ตัวฟรีนะครับ ตัวรูปประกอบ แล้วเราจะสั่ง6นะครับ6นะครับ ตัวไหนสั่งได้หมดนะครับ เป็นไงครับเสียง6นะครับ สั่ง6เสร็จแล้วก็สั่ง5ได้นะครับ สั่ง5สั่ง5ครับ สั่ง5เสร็จ อยากสั่ง3อยากสั่ง3อยากสั่ง3นะครับ นี่ครับอยากสั่ง3ได้ทุกเม็ด สั่ง3เสร็จ กลับไปสั่ง6กลับไปสั่ง6เป็นไงครับแม่นแม่นมากตัวนี้ สั่ง6เสร็จแล้วอยากกลับไปสั่ง5นี่ครับอย่าลืมนะครับตัวนี้ จานสไลด์สมใจนึกนะครับตัวใหม่ เล่นหน้าลายได้หน้าสีได้ดูลักษณะเนื้องานนะครับ ตัวนี้ขอฝากไปด้วยนะครับตัวนี้ จานสไลด์สมใจนึกนะครับตัวนี้สนใจติดต่อได้นะครับ